มีเหตุหนึ่งที่ความจริงผมก็เพิ่งตื่นมาดูเมื่อเช้านะคือเหมือนฝันเราก็คงไม่ทันหรอกนะเมื่อวานนี้ก็เรื่องราวของคนงานที่เขา ตอนนี้ช่วงนี้เวลาเขาก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าหรือทำอะไรกันเนี่ยตามแนวเส้นทางต่างๆเพื่อความสวยงามปรับปรุงภูมิทัศน์ก็จะเอาสายไฟที่เขาเรียกว่าเป็นสายบนอากาศเนี่ยลงไปสู่ใต้ดินในหลายพื้นที่ที่แถวสถานี
ค่ะ
BTS บางนาก็เป็นที่หนึ่งที่กำลังร้อยสายไฟจากบนดินลงใต้ดินกันอยู่คราวนี้มันมีกรณีที่เกิดขึ้นคือชาวเมียนมาที่เป็นคนงานเนี่ยเข้าไป อยู่ในโปรเจกต์เนี้ยโครงการเนี้ยแล้วกำลังจะไปเกลี่ยดินไปดูดินปรากฏว่าระหว่างที่กำลังทำอยู่ดินเนี่ยมันไหลลงมาคุณผู้ชมแล้วมันทับร่างเกือบมิด เพื่อนคนงานถึงแม้ว่าจะรีบเข้าไปช่วย แล้วก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยคนงานชาวเมียนมาคนนี้เสียชีวิตนะครับ
นี่สรุปติดกี่คนข้างล่างอ่ะ คนเดียวใช่ไหม คนเดียวนะ โอเค ไอ้บอสบางนาออกพี่ เอราวันโทรมาหาแล้วเมื่อกี้เนี้ย ในจมูกเขามีดินเปล่า ล้างจมูกล้างจมูกในจมูกเขามีดินเปล่า
ยังหายใจอยู่ไหมครับพี่
น่าจะยังหายใจอยู่นะ
ลักษณะมันเป็นเหมือนดินโคลนดินเลนแบบนี้นะ
ค่ะ
เป็นดินเหลวๆอย่างเงี้ย เนี่ยคุณผู้ชมเพื่อนคนงานช่วยกันเอาตัวนายวีอาเลอายุ 30-35 ปีเป็นคนงานชาวเมียนมา เคราะห์ร้ายก็คือถูกดินไหลลงมาทับร่างเกือบมิดหัว หมดสติอยู่ในอุโมงค์สายส่งไฟฟ้าใต้ดินความลึก 10 เมตรสถานีรถไฟฟ้า BTS บางนาถนนสุขุมวิทเขตบางนาเมื่อ 5 ทุ่มเมื่อคืนนี้
ค่ะ
จากนั้นทางกู้ภัยร่วมกตัญญูเข้าไปนำอุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือ เพราะมันลำบากมันเหมือนยิ่งดึงยิ่งดูดเข้าใจเนาะเหมือนเราอยู่ในบ่อทรายดูดในบ่อโคลนดูดแบบนั้นอ่ะ
เพราะมันเป็นโคลน
ใช้เวลาร่วมชั่วโมงจึงสามารถนำร่างขึ้นมาได้ และถึงแม้จะ CPR ช่วยกันยื้อนะตรงนั้นแล้ว แต่ไม่ทันการนะครับคือเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุไปแล้วนะครับ
พบผู้ประสบภัยเนี่ยอยู่ในลักษณะคือดินทับข้างล่างนะครับ ก็ จะมีเพื่อนร่วมงานเขาอะเราช่วยกันขุดช่วยเอานำช่วงศีรษะเนี่ยคนขึ้นมาก่อน ก็จะเรื่องไปโรงพยาบาลเบื้องต้น แต่เบื้องต้นแล้วรับแจ้งว่าน่าจะเสียชีวิตนานแล้วเพราะว่า ก่อนหน้านี้ ไหลดินถล่มเนี่ยตั้งแต่มาตั้งแต่ประมาณ5 ทุ่มคือเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาคงช่วยก่อนพอช่วยไม่ได้แล้ว ก็เลยขอความช่วยเหลือจาก191 191เลยประสานมาทางที่อาสาถึงเข้าที่เหตุก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนาน
ถามทางเพื่อนคนงานเนี่ยบอกตัวผู้เสียชีวิตลงไปในบ่อก่อสร้างเพื่อปรับแต่งดินจู่ๆดิน ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวามันเกิดไหล แล้วก็ทับร่าง ทุกคนก็พยายามจะช่วยเหลือกันอย่างสุดความสามารถแล้วแต่มันช่วยชีวิตไม่ทันจริงๆ ในทางคดีพนักงานสอบสวนเดี๋ยวจะเรียกทางวิศวกรผู้คุมงานแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้มาสอบปากคำอย่างละเอียดถึงสาเหตุที่แท้จริงนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง เริ่มโครงการ 1 ธันวาคมปี 68 เสร็จสิ้น 31 กรกฎาคมปีนี้ ระยะทางตั้งแต่แยกบางนาไปจนถึงปากซอยสุขุมวิท 107 แต่ก็ถามว่ามันก็มาตรฐานการก่อสร้างแบบไทยๆอ่ะ
ค่ะ อืม
ถามหาวิศวกรควบคุมงานจะมีอยู่หน้างานไหมก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ต้องลองดูกันก่อนเพราะทุกอย่างเนี่ยเข้าใจว่า หรือมากอาจจะเป็นแบบรับเหมาเช่าช่วงกันต่อไปแล้วก็มาทำกันผู้รับเหมาก็มาลงแล้วก็ทำงานกันบางทีก็อาจจะไม่ได้ดูเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยให้มันอยู่ในร่องในรอยพอเกิดเหตุเดี๋ยวก็ถอดบทเรียนพอถอดบทเรียนเสร็จแล้วก็ เก็บเอาไว้เป็นเล่มแล้วก็เดี๋ยวก็รอให้มันเกิดเรื่องขึ้นมาอีกก็แสดงความเสียใจกันอีกนะครับ
ค่ะ
นี่แหละ
อืม
ทำกันแบบ ทำไปปิดแผ่นให้ดีไม่มีคนร้องเรียนประมาณนี้
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ